ภาพเหตุการณ์นาทีระทึกขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษสิงห์ทองของฝ่ายปกครองอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานำโดยนายยุทธนาเจ้าดูรีนายอำเภอจะนะนายอภิสิทธิ์ดิสรังโสปลัดอำเภองานป้องกันและนายสุรพงษ์สุวรรณเจริญปลัดอำเภองานปกครองพร้อมกำลังสมาชิกอส.อำเภอจะนะที่ 9 จำนวน 9 นายและผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าล้อหมู่ที่ 3 ตำบลสะพานไม้แก่นอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาได้ช่วยกันขึ้นไปควบคุมตัวนายอนุชิตรุ่นนวลอายุ 23 ปี ซึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่งจากฤทธิ์การเสพยาเสพติดเข้าไปและเปิดหลังคาบ้านพักในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านท่าล้อ ตำบลสะพานไม้แก่ ขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านนานเกือบ 12 ชั่วโมง ตั้งแต่ช่วง 2 ทุ่มของเมื่อคืนนี้ จนถึงรุ่งเช้าเวลาประมาณ 8 โมงเช้า ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะตัดสินใจขึ้นไปควบคุมตัวลงมาได้ด้วยความทุลักทุเล และต้องทำอย่างรัดกุมและมีความปลอดภัยมากที่สุด เพราะเสี่ยงกระเบื้องหลังคานั้นจะแตกและตกร่วงลงมาสุดท้ายก็สามารถนำตัวลงมาได้อย่างปลอดภัย ทางช่องกระเบื้องที่นายอนุชิตเปิดออกและปีนขึ้นไป แต่อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่อง บอกว่าได้รับสัญญาณลึกลับจากทางกระแสจิตให้หนีขึ้นไปบนหลังคาเพื่อความปลอดภัยของตนเอง ยังได้ส่งสัญญาณทางจิตไปบอกเจ้าหน้าที่อำเภอจะนะและตำรวจสภ.จะนะแล้วให้ขึ้นมาอยู่บนหลังคาด้วยกันโดยหลังจากที่ได้นำตัวลงมาจากหลังคาได้ เจ้าหน้าที่ก็ได้พาตัวขึ้นรถกระบะไปส่งที่โรงพยาบาลจะนะเพื่อให้ทางจิตเวชรักษาอาการทางจิต ที่เกิดจากการเสพยาเสพติดเกินขนาดจนทำให้เกิดอาการประสาทหลอน จากการสอบถามญาติทราบว่าก่อนหน้านี้นายอนุชิตเคยเข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติดและอาการทางจิตจากจิตเวชอาการดีขึ้นและออกจากโรงพยาบาลไปบวชเป็นพระที่จังหวัดนครศรีธรรมราช 15 วันและสึกออกมาได้ 1 เดือนโดยมาอาศัยอยู่กับญาติที่บ้านเกิดที่บ้านหลังเกิดเหตุ 2 คนได้ประมาณ 1 เดือนแต่ปรากฏว่าไม่ได้กินยาจิตเวชตามที่แพทย์สั่งและหันมาเสพยาบ้าแทนจึงทำให้เกิดอาการหลอนจนคลุ้มคลั่งแต่เมื่อพอเจ้าหน้าที่สอบถามถึงลูกเมียของนายอนุชิตก็ถึงกับนั่งนิ่งเงียบและน้ำตาซึมออกมา